คำขออโหสิกรรมและอธิษฐานบุญ ข้าพเจ้าขออโหสิกรรม กรรมอันใดที่ข้าพเจ้าเคยล่วงเกินแล้ว ทางกายก็ดี ทางวาจาก็ดี ทางใจก็ดี เจตนาก็ดี มิได้เจตนาก็ดี ในชาติก่อนก็ดี ในชาตินี้ก็ดี ทั้งที่เป็นมนุษย์ก็ดี เทพเทวดาก็ดี พระพรหมก็ดี สัตว์เดรัจฉานก็ดี สัตว์นรกก็ดี เปรตก็ดี อสุรกายก็ดี พระภูมิเจ้าที่ภูตผีปีศาจดวงจิตดวงวิญญาณทั้งหลายก็ดี ทั้งที่ระลึกได้ก็ดี ระลึกไม่ได้ก็ดี ที่ท่องเที่ยวอยู่ในวัฏสงสารสามสิบเอ็ดภูมิ เสวยสุขอยู่ก็ดี เสวยทุกข์อยู่ก็ดี ขอให้เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย ทั้งปวงจงอโหสิกรรมให้แก่ข้าพเจ้า เพิ่มพูนบารมีแก่ตน อย่าได้มีเวรต่อกัน และกันอีกเลย และกรรมใดๆที่ใครๆได้ล่วงเกินแล้ว แก่ข้าพเจ้า ทั้งทางกายทวาร วจีทวาร มโนทวาร ทั้งที่ตั้งใจและไม่ได้ตั้งใจ ไม่ว่าจะในชาตินี้หรือชาติไหนๆก็ตาม ข้าพเจ้าขออโหสิกรรมให้ ท่านทั้งหลายเหล่านั้น ยกถวายพระพุทธเจ้าเป็นอภัยทาน เพื่อจะได้ไม่มีเวรกรรมต่อกัน ด้วยอานิสงส์แห่งอภัยทานนี้ ขอให้ข้าพเจ้า ครอบครัว บุตรหลาน ตลอดวงศาคณาญาติ มารดาบิดาครูบาอาจารย์ และผู้มีพระคุณทุกท่านของข้าพเจ้า จงมีแต่ความสุข ความเจริญ ปฏิบัติสิ่งใดที่เป็นไปในทางที่ชอบ ประกอบด้วยธรรม จงสำเร็จผลดังปรารถนาทุกประการ ตราบเข้าสู่พระนิพพานด้วยเทอญคำอธิษฐานอโหสิกรรม กรรมใดก็ตามที่ข้าพเจ้าเคยล่วงเกินทั้งทางกายวาจาใจ ต่อมารดาบิดาผู้มีพระคุณ ตลอดจนเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย ไม่ว่าชาติใดก็ตาม ข้าพเจ้าขออโหสิกรรมในการกระทำนั้นๆ ทั้งปวง ขอให้ทุกท่านตลอดจนเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย ได้โปรดรับรู้และอโหสิกรรมให้แก่ข้าพเจ้า อย่าได้จองเวรจองกรรมกันอีกต่อไปเลย แม้แต่กรรมใดก็ตามที่ใครๆทำแก่ข้าพเจ้าก็ดี ข้าพเจ้าขออโหสิกรรมให้ แก่ทุกท่านทุกคนทั้งสิ้น ขอยกถวายพระพุทธเจ้าเป็นอภัยทาน เพื่อจะได้ไม่มีเวรกรรมต่อกันไป ด้วยอานิสงส์แห่งอภัยทานนี้ ขอให้ข้าพเจ้ามารดาบิดา ครอบครัวบุตรหลาน ตลอดจนวงศาคณาญาติ ผู้มีพระคุณ เพื่อนและบริวารของข้าพเจ้าจงมีแต่ความสุขความเจริญ ปฏิบัติแต่สิ่งที่ดีและสิ่งที่ชอบด้วยเทอญ สาธุ สาธุ อนุโมทามิ